สวัสดีค่ะ <laughs> วันนี้นะคะว่าจะมาคอมเมนต์นะคะ คอมเมนต์น้องอ้วนกยศนะคะ วันนี้ขอชื่นชมนะคะ ปรบมือ ก็น้อง มีความเป็นตัวของตัวเองสูงนะคะ ก็ใครที่กำลังด่าน้องว่าเลวชั่วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือมันไม่จริงเลยนะคะ น้องแค่แค่แค่เอ่อแค่เหี้ยค่ะ ก็เอ่อน้องเขาอาจจะมีสภาวะเนื่องจากเอ่อไขมันอุดตันในเส้นเลือดนะคะทำให้น้องเนี่ยเกิดอาการเครียดวิตกกังวลนะคะ ถึงได้ทำคลิปแบบนั้นออกมานะคะ ก็เอ่ออยากจะวอนๆให้ชาวยูไลท์ Twitter Instagram และ Facebook โน่นนี่นั่น Everything Jingle Bell สงขลาปรณีแฟนตาซีภูเก็ตเสม็ดพัทยา รวมถึงไปรษณีย์ช่องทางในการติดต่อทุกทางนะคะ ก็อยากจะฝากวอนนะคะ อย่าไปว่าน้องเขาเลยนะคะ น้องเขายัง ถึงน้องเขาจะไม่สวยเนี่ย แต่น้องเขาก็ มีความอัปลักษณ์ และก็มีความมั่นใจในตัวเองสูงนะคะ เจ๊ขอชื่นชมตรงนี้เลยนะจ๊ะ ก็ เจ๊ก็ขอลาจากไปด้วยคลิปแบบด้วยด้วยท้ายคลิปนี้นะคะ ก็ยังไงก็ใครที่กำลังจะด่าเจ๊นะคะ ก็อยากจะออกตัวไว้ก่อนว่าก็คือไม่มีอะไรค่ะ แค่มาชื่นชมน้องเท่านั้นนะคะ เจ๊ก็ไม่ได้สวยเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเจ๊เขียนคิ้วได้เนาะ โอเคค่ะ บ๊ายบายจ้า